สวัสดีครับผม ครับ ผมมันเรื่องเรานะครับ ผมเริ่มทำคลิปมานานแล้วนะ วันนี้ ในที่สุด Sprunki Rejoice ที่ผมเล่นเนี่ย มันก็สามารถกลับมาเล่นได้แล้วนะ ไอคอนเปลี่ยนไปนะเนี่ย ไม่มีเสียงเพลง เป่าทำเป็ดแหละ โอ้ยโคตรคูลครับ มา ฉันคิดว่า ฉันปรุงไว้เสร็จ ก็แมวเลยมา ก็คือเกยไม่ใช่แมวอย่างที่คิดนะแต่ว่า ผมคิดว่าเกยน่าจะเป็นหมา เอ้า โคตรดังเพลงก็ดังครับ โอ้ อือหือมา แอนเนอร์ เป็นนายอำเภอแบบจริงๆแล้ว โอ้ คน แต่ก่อน บนเก้าอี้นี่ กันแล้ว มา ข้างหลังก็มีดอกไม้ท้องฟ้าก็เหมือนเดิมนะ
Right now, come on, go sing along with us in this fun time.
เขาดี ดีจอยแต่ก็ลง เขาดีจอยไว้ดีกว่าเดิม เปิดอันนี้ไหม อะไรเนี่ย ว้าว วัดอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ใครมันจะขึ้นแบบนี้ มาถึงเวลา แบล็กแล้ว เฮ้ย เสียงเหมือนเดิมว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกดออก กดออกอ่ะ ไม่ทันแล้วครับ โอเลนไม่คุยต่อไปแล้ว แรดดี้ล่ะ โคตรน่ากลัว พาร์เกอร์ วันบอท จอแตกสิเอ๋ย อันนี้แค่จอแตกแล้วเด้อ ไปกระชะโอ้โห มา ถึงเวลา การโดด ตัวของผม โอ้โห มัน เสียงมันไม่ใช่เบาอีกต่อไปแล้วมันดัง มันดังเข้าหู ใครคิดว่าแสบแก้วหูบ้าง กดหนึ่งมา คิดว่าไม่แสบแก้วหู กดสาม โอเคโลโบ ไม่ได้น่ากลัวเลยเลยอะ ตัวเนี้ย เปียกอะ กาย รับรองว่ารอดชัวร์ครับ ไซบอนน่าจะเป็นแอดนอร์มอลไปแล้วกระโดด กระโดดตัวของผมน่าจะตุยเย จะเป็นตำรวจที่ตุยไปแล้ว โอ้ เสียงที่เราเทส โอ้โห คนดูดิแบบตัวเทสโคตรน่ากลัว ขอ มา ชุดใหญ่ก่อน โอ้ย ไม่ใช่ดิ อ๋อน่าจะหมายถึงเปลยไม่ใช่หมายถึงตัวเรานะ เย็นด้านนี่โอ้ครับปากโคตรใหญ่ ใหญ่กว่าเวอร์ชันใหม่ของเย็นโกะจะ คือ รอยยิ้มตอนเริ่มเนี่ยคือมันใหญ่อะ โอ้โห จะทำเพลง เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราฟังการโหลดแรกนะ โอ้ ไม่ได้หัว เงือก
ผู้ใดหูหนวกคือเปิดดังแท้
ไม่รู้ อือหือ เสากาหัก
แว่นน่ารักมากทุกคนดีต่อใจมาก มันสวยจริงๆ 158 บาทแว่นทรงไร้กรอบขาสแตนเลสนะคะ
เฮ้ยเราไม่ เทคแล้วดิ เรามา
เป็นแบบนี้เลนส์ออโต้ออกแนว
เล่นเพลงกัน นะ เริ่มจากการโหลดก่อน ก็ มิสเตอร์ซัน บอกว่าจะโดนแบ็คดึงลงไปในดินแดนของแบ็ค กำลังจะแปลงร่างกลายเป็นปีศาจมิสเตอร์ซันแห่งความตายไปแล้ว ว่าแบ็คคิดว่าแค่นี้มันยังไม่น่ากลัว อือหือ อือหือ เราจะทำการเปลี่ยนเพลงไปเรื่อยๆนะแล้วก็เราจะเอาตัวที่หล่อน เข้ามาแทน
ขาสเลดนะคะ เป็นแบบนี้เลนส์ออโต้ออกแบบเปลี่ยนสีด้วย เออสเปคนี้คือเดินเข้าร้านตัดแว่นอะ 3,000 นะเฉพาะเลนส์นะบอก
มาที่การโหลดก่อนเดี๋ยวเราจะมา test ตัวที่ผมชอบ กันนะครับ ผมจะไม่พูดระหว่างดีกว่าเพลงที่ผมชอบในฮีโร่นะ โอเคผมขอใหม่ก่อน
น่าจะไบรท์ขึ้นด้วยเพราะว่ามันไม่มีกรอบนะจ๊ะตัวนี้นะใส่
โอเคครับก็จะเป็นมานี้สำหรับตัวเพลงที่ผมชอบนะ คือส่วนตัวนี่ผมชอบ คนที่ผมชอบมากมากที่สุด ตัวเสียงที่ผมชอบมากที่สุดได้แก่ กระโดดนั่นเอง เสียงมัน เสียงเขาปรับ ให้มันเบาแล้วนะเพื่อ player น่าจะ ฟังไม่ได้ โอเค และมาถึงตัวที่น่าสงสาร
ค่ะ 3,000เฉพาะเลนส์นะ
กันบ้าง ที่ผมสงสารเนี่ย
ออกแบบเลนส์จะเปลี่ยน
อย่าง
เทาอมม่วงนะจ๊ะแล้วใส่ นี่เป็นสีเงินนะขาเป็นสเลดแบบนี้เลยทุกคนไม่หลักไม่รัก
นี่